ทุกคนครับก็ขอช่วยอะไรหน่อยนะ เข้ามารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆยังไงเล่า <laughs> ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดไลค์ให้นะครับผมเพราะการกดไลค์ครั้งนี้ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับและยังมีอีก เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันได้นะครับ ไปรับชมคลิปกันเลย
เซนครับ Official
โย่ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมไมกี้หรือ โฟร์ เอส นั่นเองนะครับทุกคนวันนี้ผมได้ภารกิจใหม่อีกแล้วจากหมู่บ้านโคโนฮะนะครับทุกคนหลังจากที่ผมได้ทำภารกิจอันล่าสุดไปก็คือตามหาอาหารที่สามารถเอาไปค้าเป็นดาบได้นะครับทุกคนที่เราไปคุยกับลุงตู้อะรอบนี้เราจะมาอยู่กันที่สวนสัตว์นะครับด้านหลังผมเลยเห็นไหมทุกคนก็ใช้เวลาเดินทางค่อนข้างนานนะครับนี่เลยเห็นไหมมาโคตรไกลนะครับแล้วก็มีบ้านลอยฟ้าอยู่ด้านบนด้วยว้าวเจ๋งไปเลยเจ๋งมากแล้วครับทุกคนโอเคก่อนที่เราจะไปนะครับคือผมได้คำสั่งอะไรรู้ไหมทุกคนคือเขาบอกว่าคำสั่งอยู่ในที่นี่แต่ไม่บอกว่าคืออะไรให้ไปหาเองจะบ้าเอ้ยใครจะไปรู้วะเนี่ยเออเดี๋ยวผมต้องไปถามคนในนี้แหละเฮ้ยชิบหายพูดดังไม่ได้ดิว่ารู้หมดว่าเราเป็นเอ่อหน่วยลับนินจานะเออเดี๋ยวเป็นหนึ่งนะตรงนี้มี เอ ที เอ็ม ด้วยแปลว่าเราต้องถอนเงินก่อนนะก่อนที่เราจะเข้าไปเราไม่มีเงินนี่มันไม่ใช่อะนะมีอะไรครับคุณครับ ไม่คุยด้วยอ้าวมองหน้ามองหน้าอย่างนี้มีเรื่องนะเฮ้ยยังไงวะเจ้ายังไงเนี่ยเออเอายังจะมองอีกบ้าเอ้ยไปไกลๆที่ฉันจะถอนเงินเออขอดูในกระเป๋าก่อนนะมีอืมเท่าไหร่วะเนี่ย คนในหมู่บ้านเขาโอนให้ฉันยังโอเคฉันถอนมาสักห้าสิบดอลเลยแล้วกัน อืม โอ้มีเหรอเนี่ยเฮ้ย อาจจะมีอีกก็ได้ เฮ้ย มีเหรอเนี่ยเฮ้ยยังจะได้อีกเหรอโอ้พอดีกว่าแม่งดูโลภเกิน ไปไอคนที่มองหน้าฉันมึงหรือเปล่า อ๋อโทษโทษครับไม่มีอะไรครับอ๋อโทษทีโทษทีครับไม่ได้พูดอะไรเลยโอเคครับนี่คือสวนสัตว์นะครับคือผมต้องเข้าไปใช่ไหมอ่ะอ๋ออ๋อสวัสดีครับคุณลุงคือผมอยากจะเข้าไปที่นี่ครับพอดีผมได้คำสั่งมาจากโคโนฮะและผมก็เป็นนินจาด้วย
นี่เจ้าหนู
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนะทำไมเสียงลุงเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เสียงฉันเป็นอย่างนี้แล้วทำไม
เสียงแป๊บนึงนะ เสียงลุงลุงตลกเหรอเป็นคนตลกหรือไงเสียงลุงลุงเอาเอาปกติได้ไหมอะลุง
ได้ว่าไง
เสียงเอ้ยเสียงเหมือนลุงตู้เลยนะ
ลุงตู้นี่ใครอ่ะ
อ๋อเอาลุงแถวบ้านครับลุงแถวบ้านคือผม ได้คำสั่งมาจากโคโนฮะครับ
เอ่อคำสั่งจากคอนอห้าเหรอ
ใช่ครับคือผมต้องต้องมาหาอะไรที่นี่เหรอ
จริงๆแล้วนะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันคือเจ้าต้องเอ่อไปหามคนในข้างในดูทางซ้ายฉันอ่ะนะมันจะมีคนอยู่คนนึงอะนะที่แบบเอ่อเป็นเขาเรียกอะไรนะ spy ของหมู่บ้านอ่ะนะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเรียกมาทำไม
ทั้งที่สวนสัตว์นี่ก็ดูอุดมสมบูรณ์ อ้าวเดี๋ยว จะบ้าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเอ้าทำไมเอ้า มันจะจะถูกจับแล้วเนี่ยบ้าจังคุณลุงครับเมื่อกี้ใครใช้เคลื่อนย้ายพริบตาจะบ้าเอ้ยจะไปอยู่ๆผมก็ขึ้นไปอยู่บนนั้นน่ะ
อ๋อที่นี่มันเป็นปกติอยู่แล้วใครพูดมากก็จะโดนจับส่งไปอยู่ที่นั่นแหละ
อย่าอย่าบอกว่าผมพูดเอาชิบหายลุงครับที่ใครครับ
อ๋อนี่อันนี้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 น่าจะเป็นคนในโคโนฮะนะอ่าเจ้าเจ้าบิ๊กนายลองคุยกับเขาหน่อย
อ่าสวัสดีครับคุณลุงเอา
เออแกรีบเข้าไปข้างในเลย
อ่าได้ครับได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปซื้อบัตรเลยลุงเอ้ยรีบจังวะเออขอบัตรหนึ่งงานนะ ไปแล้ว เออได้คุณจิ เอาสวัสดีครับคุณบิ๊ก ผมมาจากโคโนฮะครับ
ตามฉันมา
ทำไมเสียงเหมือนกับลุงกันเลยเนี่ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวคนไหนเนี่ยแป๊บนึงนะหน้าเหมือนกันหมดเลย
ฉันเอง
ฉันเองนี่มันคนไหนวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
คนที่หันหลังให้แกนี่ไง
อ๋อนี่ไง อ๋อว่าไงครับ
ฉันมีภารกิจให้แกทำก็คือแกไปเปลี่ยนชื่อ name tag ที่อยู่ในกล่องที่ด้านหลังฉันต่อไปนั้นก็เปลี่ยนคำว่า name tag ให้เป็น บี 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 อ่ะเข้าใจไหม
อ่าเข้าเข้าใจครับคืออ๋อนี่คือกล่องนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วแกเปลี่ยนคำว่า บี บี นะถ้าไม่เปลี่ยนคือภารกิจ fail ทันที
ได้ครับแล้วได้ทำอะไรต่อ
ต่อไปแกก็รอบอ่าต้องพูดยังไงดีรอบไม่ได้สิแกก็ต้องอ่าเอาป้ายชื่อนะไปแปะไว้บนหัวของสัตว์ในสวนสัตว์อ่ะ
เอาชิบหายแล้วกูพูดมากใช่ไหมเนี่ย What What the fuck เอ้ยถูกจับมาที่นี่เลยอ่าโทษทีครับพอดีผมพูดมากไปหน่อย
ไปไหนมาเหรอฉันจะหันหลังคุยกับแกนะแต่แกรีบไปเถอะอย่างที่ฉันบอกเปลี่ยนชื่อ name tag แล้วเปลี่ยนเป็น บี บี จากนั้นเอาไปใส่บนหัวสัตว์แค่นี้เอง
อ๋อแค่นี้เองเหรอง่ายมากเลยนะเนี่ยแล้วทำไมคนมาฟังเต็มเลยล่ะครับ
ไม่เป็นไรอันนี้ก็คนในโคโนฮะเหมือนกัน
โอเคเรารีบไปก่อนดีกว่าทุกคนนี่ใช่ไหม name tag ปึ๊บโหสิบสี่อันไปเลย เปลี่ยน name tag ให้เป็น บี บี อ่าฮะแล้วทำอะไรต่อเนี่ยอ๋อไปอย่าบอกไปติดชื่อสัตว์แล้วผมจะเข้าไปติดยังไงเนี่ยจะบ้าเอ้ยลุง ให้ภารกิจเลยผมมาเนี่ยอืมผมต้องลอบเข้าไปยังไงอะเนี่ยอ่าไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีสัตว์หลุดออกมามีสัตว์ออกหลุดออกมาครับทุกคน ไม่ไม่ไม่เอานี่ไปติดบนหัวมันเลยเอานี่ไปกิน ไหนอะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยสลามตามกูเชยไปแล้วเว้ย ทุกคนครับมีสัตว์หลุดออกมาครับตัวเบิ่มเทิมเลยเป็นสลามเฮ้ยทุกคนฟังทางนี้หน่อยไม่นะไม่มีใครฟังผมเลยช่างไป ผมกลับไปดูใหม่แป๊บเออว่าไงครับ ใส่หัวใหม่อีกรอบนึงไหนแกแกไปไกลๆเฮ้ยทำไมเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเบบี้โอ้ยโอ้ยทุกคน ไปแล้วจ้า ไม่ฟังกันใช่ไหมโดนสลามแดกกันแน่ทุกคนอะไม่มีใครฟังผมเลยแล้วนี่มันอะไรเดี๋ยวอ่า feeding area เหรอโซนให้อาหารสัตว์เหรอเนี่ยวู้ตรงนี้มี animal food ด้วยนะครับที่ขายอาหารสัตว์นะครับเออผมซื้อมากินเองได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวหิวมากเลย <laughs> เขาให้สัตว์กินแต่กูซื้อมากินเองอะไรเนี่ยเจแอปเปิลมานะครับแล้วก็เอาข้าวมาด้วยอ่าฮะแล้วก็เอ่อฟางข้าวโอเคเงินเหลือเยอะไม่เป็นไรไอ้นี้โอ้ยอันนี้อันนี้กินด้วยเหรอเนี่ยเอาไปกินเยอะๆนะจะได้อ้วนๆนะ อันนี้ด้วยอันนี้ไปแกกินไหมเนี่ยแกกินอะไรบ้างเนี่ยเจ้าหมาไอ้แกกินดิฉันกินเองก่อนแล้วกันไม่กินนะตัวนี้เหมือนจะอิ่มนะอืมตัวนี้หมาเฮ้ยตัวนี้กินเยอะนะเนี่ยเราอะกินไม่หยุดเลยงั้นฉันขอเอาป้ายชื่อแปะไว้ตัวนายก่อนแล้วกัน เฮ้ยจะบ้านะทำไมตัวแกมันเล็กเอา baby โอ้อย่าบอกว่าภารกิจเราคือลอบเข้ามาในสวนสัตว์และทำให้สัตว์ทุกตัวกลายเป็นตัวเล็กอะนะแล้วทำไมฉันมาอยู่ที่นี่อีกแล้วเนี่ยจะบ้าเอ้ยฉันพูดมากอีกแล้วอะเอาสวัสดีครับลุงรอบที่สามโอเคผมเข้าใจภารกิจนี้เรียบร้อยแล้วคือผมต้องลอบเข้ามาแล้วก็เอาป้ายชื่อแปะไว้บนหัวเว้ยแล้วก็สัตว์ทุกตัวมันจะกลายเป็นตัวเล็กครับโอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ว้าวสุดยอดไปเลยนะฮะนี่มันภารกิจเจ๋งที่สุดที่ผมเคยทำมาแล้วเนี่ยโอ้โหน่ารักจริงๆเลยแม่งกลายเป็นน้องเลยอันนี้มันตัวเล็กได้อีกไหมเนี่ยไอ้ตัวเล็กได้สิเฮ้ยนี่ไงโอ้ my god น่ารักจัดๆเอานี้ไปกินจ้า เอาไปกินเฉยนะทุกคนไม่ใช่เอาไปกินเฮ้ยถ้าผมแอบเอ่อใส่ไว้บนหัวพวกชาวบ้านจะเป็นยังไงวะ กลายเป็นตัวเล็กด้วยเหรอ
ใครมันเปลี่ยนฉันให้กลายเป็นตัวเล็กเนี่ยบ้าเอ้ย
เสียงเล็กไปด้วยเนี่ยว้าวอุ้ยแล้วดีโอ้โหงานลำบากเลย จะเข้าไปยังไงวะเนี่ยแต่เมื่อกี้สลามผมไม่สามารถใช้ สิ่งนี้กับมันได้นะทุกคนนะ โอเคแอบลอบเข้าไป เร็วๆก่อนที่คนอื่นจะได้ยิน ฮึบฮึบ โอเคกลายเป็นหมีตัวเล็ก กลายเป็นน้องหมีนี่น่ารักจัดๆเลยไปครับทุกคนเรารีบกลับก่อนโอ้แล้วชิบหายแล้วฉันจะขึ้นยังไงเนี่ยต้องทุบใช่ไหม <laughs> อะไรเนี่ยทุกคนผมต้องทุบเหรอเออเออโอเครีบไปกันได้แล้วโอเคจะมืดแล้วทุกคนเหลือตรงไหนอีกบ้างล่ะไอชิบหายหมีหลุดออกมากัน เอาดีไปก่อนเฮ้ยเกือบตายเฮ้ยอะไรเจ้าน้องหมีโอ้ยโอ้ damage แรงอย่างกับตัวพ่อมันเลยรีบไปก่อนเดี๋ยวนะนี่อะไรเนี่ยว้าวจะบอกนี่คือห้องแลบนะเนี่ยเฮ้ยเจ้าหมีตามมาอีกทุกคนปิดประตูแม่งทุกคนครับนี่คือห้องแลบนะครับนี่เลยห้องทดลองสัตว์ต่างๆนะครับว้าวนี่มันอ๋อมันนี่มันคือสวนสัตว์นะครับไม่ใช่ห้องแลบมันก็คือแบบให้ดูสัตว์แบบอารมณ์แบบว่าเราไปสวนสัตว์แล้วไปดูงูอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนให้เขาเป็นตัวเล็กได้ไหม บ้านอะแมงมุมมันไม่มีตัวเล็กนี่หว่าฉันลืมแล้วพวกนี้ล่ะโอ๊ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วคนผมต้องฆ่ามันก่อน อาวุธก็ไม่ได้เตรียมมาด้วยก็คิดว่าไม่มีสิ่งพวกนี้อยู่กลายเป็น baby ไหมอ๋อพวกซอมบี้จะไม่เป็น baby นะครับทุกคนอันนี้เป็นปะ ไม่กลายด้วยหมูก็ไม่กลายก็แปลว่าน่าจะเป็นพวกสัตว์อย่างเดียวครับทุกคนว้าวด้านบนนี้มีอะไรบ้างนะเดี๋ยวขอดูก่อนมี Blaze ด้วยครับ มี Blaze มีโอ้โหปากาโฮก็อยู่นะครับไม่ใช่ปากาโฮมันชื่อ Guardian ตรงนี้มีอะไร อะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยมันคือพ่อมดตัวใหม่ใช่ไหมครับทุกคนผมไม่เคยสู้มันเลยนะแต่ว่าอยากลองสู้เหมือนกันตรงนี้มี Enderman ครับ ว้าว Enderman โดนขังกรงผมเพิ่งเห็นครั้งแรกนะเนี่ยไปฝั่งขวาไปฝั่งซ้ายกันก่อนไอ้ขวาก่อน มี Wither เอ่อ Wither Skeleton นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็น Vindicator นะครับน่าจะเป็นตัวที่แบบถือขวานใช่เปล่าเฮ้ยหันมามองหน่อยได้ไหมเนี่ยนานๆที่จะมาดูเฮ้ยไม่สนผมด้วยเมินผมอีกตรงนี้มี Stay นะครับเป็นเขาเรียกอะไรอะ skeleton ในชุดชุดนอนหรือเปล่าไม่ใช่เหมือนกันไม่รู้เดาอันนี้ก็คือ Invoker ผสมกับ Witch อะไรเนี่ยคู่จิ้นใหม่เหรอคู่จิ้นใหม่แห่งวงการ Minecraft หรือไง เอามาอยู่ด้วยกันคือผสมพันธุ์อย่างนั้นเหรอแปลกๆเรานะเนี่ยเกม Minecraft แปลกๆไปเรารีบไปกันดีกว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่า เริ่มไม่สบายแล้วด้วยสิ เสียงเริ่มเปลี่ยน <coughs> บ้าเอ้ย ผมอาจจะแบบโดนอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นะครับทุกคนคัดจมูกมากเลยตอนนี้ไม่สบาย อ๋อนี่ไม่ใช่นะครับผมว่าผมต้องรีบใส่นี่บนบนหัวทุกตัวให้หมดก่อนแล้วก็เรารีบกลับดีกว่าทางนู้นมีอะไรกะเฮ้ยเดี๋ยวขอไปดูแป๊บนึงเมื่อกี้ไม่ได้ดูมันคืออะไรเอ่ยบ้านเหรอหรือว่าสัตว์อะไรสักตัวหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันไม่เห็นมีอะไรเลยมันคืออ๋อห้อง official นะครับเฮ้ยไม่ใช่ official ห้องออฟฟิศก็คือแบบว่าไว้พักผ่อนนะครับ ขอขอปิดก่อนมีเตียงนอนให้ผมไหมเนี่ยคือถ้ามีคือนอนนี่เลยนะขอนอนสักคืนอันนี้ก็คือแผนที่ของใน map นี้นะครับก็คือในไม่ใช่ใน map สิมันคืออ่ารูปแผนที่ในสวนสัตว์นี้นะครับ อันนี้มันคืออะไรอะ Rose โอ้ยมีของโอ้ my goodness dude มันคือ sharpness แบบ เลเวลประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น จี หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบ นะครับโอ้โหนี่คือดาบแบบ god เกินแบบดีโหดเกินอะอันนี้คือในกรงม้านะครับทุกคนแล้วก็นี่คือหนังสือ ไม่มีอะไรเลย กรงม้าผมต้องไปเปิดกรงม้าไหมเนี่ย ว้าวนี่คือเขาบอกว่าคือกุญแจนะครับมันไม่ใช่แบบว่าดาบนะครับ ต้องใส่ชุดด้วยไหมเนี่ยใส่ชุดนี้เลยเออให้สมกับเป็นคนในหมู่บ้านหน่อยแต่ว่าผมว่าผมต้องพักผ่อนที่นี่ก่อนนะผมไม่ไหวแล้วยังไงก็ไม่มีใครอยู่ที่นี่ด้วยสิเนาะงั้นเออขอนอนสักที่หนึ่งแล้วกัน โอ้ยหลับง่ายเนาะ <laughs> โอเคทุกคนฝันดีนะครับราตรีสวัสดิ์นอนก่อน เช้าแล้วเหรอเนี่ย เมื่อยชะมัดเลยได้นอนพื้นนะไม่ได้นอนพื้นมานาน เอยเออรอบที่แล้วก็นอนพื้นนี่ว่ะอันนี้มันคือไหนอะ spawn เหรอเฮ้ยเราสามารถ spawn ที่นี่ได้ครับทุกคนแล้วก็จะไปโอ้โอ้ my god เดี๋ยวนะน่าจะเกิดตรงนี้ไม่ได้นะฉันจะทำยังไงเนี่ย ไม่อ๋อ ไม่เกี่ยวละไม่เกี่ยวละฉันไม่เกี่ยวละไปดีกว่า ตรงนี้คือกรงอะไรครับมันคือกรงเอาอัลปาก้านะครับเดี๋ยวผมต้องรีบเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็เราทำการเนียนอันนี้คือที่เปิดกรงม้าแต่ผมจะมาเปิดกรงนี้ได้ไหมเนี่ย ขอเปิดก่อนเลยกัน ฉันจะเปลี่ยนพวกนายให้กลายเป็นเขาเรียกอะไรนะ กลายเป็นนอน <laughs> กลายเป็นนอนว่าไงมันนอนเอ้ยเดี๋ยวนะนี่สัตว์พวกแกเหมือนกันเลยมีหูเหมือนกันด้วยผมแยกไม่ออกแล้วกระต่ายกับอัลปาก้า ลามะเอ้ยอัลปาก้าหรือลามะวะลามะสิ โอ้ยชิบหายแล้วกระต่ายยากเลยสิ โอ้โหเอ้ยชิบหายกระต่ายอันนี้ไม่โอ้ไม่เกี่ยวละไม่เกี่ยวละฉันไม่เกี่ยวละกรงนี้ไม่ไม่เกี่ยวละ ไป ไปแจก่อน รีบไปเปิดกรงอื่นต่ออันนี้คือวัวเอ่อเขาเรียกว่าวัวอะไรนะวัวเห็ดนะครับทุกคน ไม่ไม่ไม่มันต้องเข้าทางนี้สิ นี่มันสามารถทะลุต่อได้เฮ้ยยังไม่หมด ใส่เข้าไป ปึ๊บ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ โอ้โหผมว่าผม น่าจะโอ้โหแพ้แพ้แบบแพ้พวกสัตว์แน่เลยผมไม่สบายเลยเนี่ยอยู่ได้ไม่นานแล้วสิเราต้องรีบแล้ว เจ้าวัวเห็ดเปลี่ยนเถอะนะเปลี่ยนให้ฉันเถอะโอ้น่ารักจริงๆเลย ไปดีกว่าทุกคนรีบรีบไปก่อนตรงนี้มีมีพวกเหล่าม้านะครับแล้วตรงนี้มีโอ้มีม้าซอมบี้ด้วยเฮ้ย ตรงนี้เปลี่ยนสักไม่กี่ตัวก็ก่อน ไปเปลี่ยนไปนิดหน่อยนิดหน่อยก็พอละ บ๊ายบายกลายเป็นตัวเล็กกันนะน้องๆโอเคผมต้องรีบกลับไปข้างหน้าใหม่นะครับเพื่อไปเอา name tag มาเปลี่ยนอันนี้นะเปลี่ยนชื่อไม่ไม่ใช่เปลี่ยนชื่อเฮ้ยอย่านะเอาปากกาอย่าอย่าออกมาโอเคผิดทัน ดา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 ไอ้เอามาสองอันเลยดีกว่าเผื่อไม่ไม่พอนะครับเปลี่ยนเป็น บี บี นะครับ บี บี จัดไปไฟกระพริบรีบกลับไปที่เดิมแล้วก็รีบเปลี่ยนอุ้ยชิบหายหิวตาตาตาเด็กตาสวัสดีครับนนน <laughs> น่ารักจัดจัด ไปรีบรีบเข้าไปข้างในก่อน เหล่าม้าคือผมยังเปลี่ยนไม่ครบเลยไม่ไม่อย่าออกมาอย่าออกมาอย่าออกมานะพวกคิตตี้ ไม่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  no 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 ไม่ได้ชิบหายแล้ว โอเคโอเค โอเคเหลือตรงไหนอีกโอเคกรงนี้หมดแล้วต่อไปอีกกรงนึงโอ้ผมอยู่ได้ไม่นานแล้วจริงๆแหละผม รู้สึก รู้สึกไม่ดีเลยตอนนี้คือไม่สบายจัดๆผมแพ้พวกนี้เลยแพ้ขน ไม่นะ โอเคเปลี่ยนเป็นตัวเล็กหมดแล้วใช่ไหม แค่นี้ก็เสร็จแล้วไปเหลือกรงนี้เดี๋ยวนะสลามมันสลามมันไม่เป็นตัวเล็กบ้าไอ้ฉันลืมไปได้ไงเนี่ยโอเคปิด ไปรีบออกไม่นะเจ้าม้าน้อยคือผมต้องรีบไปก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยว เขาจะด่าผมนะว่าทำม้าหลุดออกมา <laughs> ม้าไม่พอกระต่ายเขาหลุดอีกโอเคได้ได้มาละ ตื้อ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 เอ้ยนี่ไงกระต่ายหลุดมาตัวนึง อ่าใส่ชื่อให้แม่งเลยจะไปไหนจ๊ะ นี่ก <laughs> ลายเป็นนอนแล้วน่ารักจัดจัด ไปเอาทุกคนเราต้องรีบไปก่อนอันนี้คือประตูออกโอเค เดี๋ยวผมเปลี่ยนคนที่นี่ให้กลายเป็นตัวเล็กด้วยดีกว่า โอ๊ยชิบหายแล้ว มันเข้ามาทำร้ายเราต้องรีบฆ่าก่อน มันอาจจะเป็นอันตรายต่อผู้คนได้ โอเคถ้าเป็นน้อนๆอย่างนี้คือไม่สามารถทำลายผมได้นะครับ โอเคทุกคนผมจะเปลี่ยนทุกคนให้กลายเป็นคนตัวเล็กให้ผม <laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้มันมองหน้าลูกมันนี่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  นี่นี่ <laughs> โอ้ยตรงนี้มีกรงอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ นกแก้วด้วยนะครับแต่ว่าผมต้องทำการเชื่อมทางนี้นะครับ อันนี้ไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ ว้าวกรงนี้ต้องสองชั้นเชียว ตรงนี้เป็นลา ลาไปก่อนบายจ้า <laughs> ลาไปก่อน ไม่สามารถเข้าได้แล้วทุกคนมันน่าจะหมดแล้วแหละ เนาะเพราะว่าผมก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันแล้วก็ผมก็ทำม้าหลุดไปเยอะเหมือนกัน <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวผมว่าผมต้องรีบกลับบ้านแล้ว เราต้องรีบเอาภารกิจนี้ไปบอกก่อนว่าทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนแม่งเลย <laughs> โอ้เขาเรียกเอาพลังมาเล่นเล่นเล่นเดี๋ยวผมเปลี่ยนคนขายบัตรให้กลายเป็นคนตัวเล็กด้วยดีกว่า เอาสวัสดีครับลุงนี่ไง
จะบ้าเอ้ยใครมันเปลี่ยนฉันเป็นตัวเล็กเนี่ย
นี่เปลี่ยนตัวเล็กแม่งเลย กลายเป็นเด็กไปซะไปเร็ว เขาเรียกว่าแสบไม่พอยังจะดื้ออีก <laughs> ไปแล้วครับทุกคนผมต้องรีบเดินทางอีกไกลเลยครับเพราะว่าน่ะต้องใช้หลายชั่วโมงในการออกเดินทางไปทางนู้นมากเลย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ bye นะฮะ bye นะครับผมแล้วเจอกันในภารกิจหน้าสวัสดีครับ